อืม สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน สบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู่แม่ตู่เด้อ สบายดีหมดสุขุสุคน อืม มื้อนี้ก็สิหัวยุ่งหัวยองแหน่เด้อพี่น้อง หาก็เกียมเครื่องเกียมของแล้ว กำลังสิออกไปเลาะขายน้ำ แต่ว่าถ้าลิงลิงมาก่อนกระเทินล่ะ ถ้าให้ลิงลิงเลิกโรงเรียนก่อน นี่หากะ หากะเกียมแล้วพี่น้องเอ้ย หากะเกียมแล้วจัดของจัดหยังขึ้นรถแล้ว เช็ดถูแล้ว มื้อนี้ก็มีหลายน้ำคือเก่า กาแฟ โอวัลติน ชานม ชาเขียว ชามะนาว เฉาก๊วย อันนี้หมากพริก ถ้าแม่ไปเก็บหมากพริกมาอยู่สวน ก็เลยสิเอาไปเลาะขาย ถุงละซาวบาท ซาวบาท ซาวบาทก็พอซื้อเด้อบักหลายหนึ่ง แม่ลิงซื้ออยู่ปากช่อง ในตลาดในเมืองก็สิบพันน่ะน้อยน้อยกว่านี้ สิบพันก็บ่ฮอดซาวบาทดอก ซาวบาทก็สิบสอง แต่ว่าก็น้อย อันนี้เฮ็ดหลาย อาศัยอยากให้มันขายออก พริกก็อึดพี่น้องเอ้ย เพื่อเตรียมเครื่องเตรียมของแล้วก็สวยพอดี พอดีกับอากาศ บ่แม่นหยังใด นี่นะอากาศร้อนร้อนนี่ไปยามร้อนร้อนนี่เขาเจ้าก็ซื้อ ไปเช้าหลายถ้ามันบ่มีงานเราไปเช้าหลายก็โอ๊ยยังเช้าเพิ่นว่า ไปซี้อันนี้ไคแหน่ ลูกชิ้นก็มีบ่หลายดอกพี่น้อง นึ่งบ่หลาย เพราะนึ่งไปหลายมันก็บ่หมด เลยนึ่งไปบ่หลาย มันยังเช้า สวยก่อน ไปสวยไคแหน่ ร้อนเดะ แม่ลิงเก็บแล้วก็สิไปจกเอาลูกชายบัดนี้ ออกมา อาบน้ำอาบในช่วยแม่ใหญ่ เพราะว่าสิปะน้องมีบุญไว้กับแม่ใหญ่ แล้วก็สิเอาเอื้อยลิงลิงไปนำ เอื้อยลิงลิงมาโรงเรียนก่อน บ่รู้ว่าตื่นหรือยังเด้อ อันนี้เป็นบ่อนนอนลิงลิง ลิงลิงนอนนี่ ปูผ้าห่มนอน ตื่นแล้วบ่ โอ้ ตื่นนำหลังหมู่เว้ย เออ ตื่นนำหลังหมู่เฮ้ย พู้น ยังนอนตุ่มผ้าห่มเฉยอยู่ โอ้ย พู้นพู้นถีบออก เออ เฮ้ย บอกแล้วบอกอีกอยู่มอนน่ะ นี่เขาตื่นไปป้าเมื่อแหละ ไปโรงเรียนป้าพร้อมแหละ ไปขายน้ำปลากันเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อื้อ ไปเด้อไปเด้อลูกเด้อ ลูกเด้อลูกเด้ออ่ะบิดคิงบิดคิง บิดคิงอือ บิดคิงดู บิดคิงดูบ่เห็นบิดคิงจักเทื่อ แม่เปิดพัดลมให้ แม่เปิดพัดลมให้ฮ้อนเมื่อคืนนี่ฮ้อนเพื่อสินอนเพื่อสิได้นอน ปิดพัดลมก่อน ป้าป้าป้าลูกป้า ใส่เต้านมเด้ นมเด้นมหำเด้ เอ้ยนมหำเด้ นมบักลาเด้ นมบักลามีบุญเด้ เฮ้ย เศร้าหาหยังเดี๋ยวนี้ เศร้าเหยียดเศร้าใหญ่อยู่ เศร้าหาหยัง เออ ป้าลูกป้าอึบอึบ อ่ะตั้งข้อขึ้น มามา มาสีซอยนี่ อ้าว มาสีซอยนี่ มาสีซอยนี่อึบอ่ะซอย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 กันอึบ บ่ซอยได้สิได้ลูก เอาปีนปีน เอาปีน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 เอาปีนปีนบ่ปีนบ่ สบาย สบายมกสบายใจบ่เฮ้ยยิ้มน้ำหนังไปเปื่อยอยู่ ยิ้มน้ำโทรทัศน์ปะลุงเอ้ย นี่ ตื่นมาแล้วก็เบิ่งหนังเบิ่งการ์ตูนเบิ่งมวยยิ้มเปื่อยเปื่อยเหินคันเบิ่งแล้วบ่สนใจหยังดอก เว้าหยังก็เซยคันได้เบิ่งล่ะ
ใหม่
เว้าหยังก็เซยคันได้เบิ่งล่ะ ผมก็ยาวแล้วยังบ่มีเวลาพาไปตัดเลยมีบุญเอ้ย ยังบ่อีแม่ยังบ่มีเวลาพามีบุญไปตัดเลย ตัดผม ไปตัดผมไป ตัดผมตรึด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  ตรึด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 ตัดออกให้มันสั้น ไปตัดหัวโหลนเนาะโกนหัวโหลน อืมเห็นได้จ้ะ ไปโกนหัวโหลนหัวโหลนตัวนำแต่เด็ก หัวโหลนตัวนำแต่เด็ก หัวโหลนตัวนำแต่เด็ก
ถ้าเองไม่ยอมเป็นลูกน้องข้า เองต้องรีบวิ่งหนีดงอสูร
จักหน่อยก็เอลิงเลิกโรงเรียนมาได้นี่
แต่เสือสองตัวมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะคะ
จักหน่อยเอลิงก็มาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ก็ย่างมาแล้ว เฮ้ย ของหาแม่ใหญ่ว่าแม่ใหญ่เอ้ยมาเอามีบุญในเด้อ แม่คันอยากไปขายน้ำละได้ แต่ละมื้อก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง บัดอยากเอาลูกแน่อยากไปขายน้ำแน่โอ้คันหูบ่ลูกคันหูบ่ หลายคันหูบ่
มูวี่โซนหนังดังวันศุกร์ ยี่สิบแปดมีนาคม
คันหูบ่
บทสรุปของความเฮี้ยน
อยากจกแต่หู
เชื่อต่อเนื่องด้วยความแค้น
อัน
ครั้งนี้จะตามหลอกหลอนพวกเขา
อยากเอาลูกแน่อยากไปขายน้ำแน่ <laughs> มีบุญกับบ่ย่างคันย่างก็สิเอาไปนำอยู่ดอก เนาะ ย่างก็สิเอาไปนำตุ้งตุ้ยตุ้งตุ้ยตุ้งตุ้ย
วันศุกร์เวลาห้าทุ่มสี่สิบ
นั่งรถดืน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 ไปตากแดดนำไปบ่ ตากแดดตากลมนำอีแม่ปะไปบ่ ตากแดดตากลมนำไอ้ลิง ไปตีกันกับไอ้ลิง เมื่อคืนนี่ก็ไอ้ลิงก้อมไอ้ลิงซอยก้อมนอนจังหลับ ลิงตบก้น โอ้ดอยมาเด้อกว่าเนย เด้อกว่าเนยมาเด้อกว่าเนย เด้อกว่าเนยเด้อกว่าเนย ช่างเด้ ช่างเด้ ช่าง ช่างบุญนะ ช่างบุญนี่ตื่นมาแล้วเบิ่งหนังโลดนี่ ไปบ่ไปขายน้ำน้ำข่อย ขายน้ำในอีแม่ไปบ่ เบิ่งหนังแล้วบ่สนใจบ่สนใจดอก ถ้าไอ้ลิงมาพู้นแหล้วแม่ลิงจั่งสิได้ไปพี่น้องเอาลูกไปนำเอาลูกไปเป็นหมู่ ฉันละบ่มีหมู่ อันนี้ก็คือบ่ไปดอกอันนี้นะสิเบิ่งหนังอยู่เรือนนี่แหละ ไอ้ลิงมาแต่โรงเรียนแล้วไอ้ลิงนุ่งเสื้อเสื้อถึกอยู่ไปนุ่งใหม่ น้องลิงมาแต่โรงเรียนแล้วแม่ลิงก็จะออกเลาะบัดนี้พี่น้อง คือสิบ่ได้ไปเลาะบ้านอื่นดอกเพราะว่าเห็นประกาศแหละ เห็นประกาศว่า มีเรือนดิอันมีคนเสียชีวิตในบ้านนี้พี่น้องเลยสิไปพู้นแหละหม้องซอยเวียกแหน่ไปขายน้ำแหน่พู้นล่ะ อยู่บ้านเทิงสุด ไปซอยเวียกไปขายน้ำพร้อม อืมถึงละ ไปไอ้ลิงเรา ออกไปซื้อน้ำแข็งอยู่โรงงาน
แม่ตัวนี้โกโก้บ่
กาแฟ ออกไปซื้อน้ำแข็งอยู่โรงงานแล้วก็ไปขายเลย
ตัวนี้โกโก้เนาะ
อืม มันบ่ทันมีน้ำแข็ง
เออน้ำแข็งก็มีเนี่ย มันก็เย็นแม่
อืม แดดแจ้แดดแจ่มมาแล้ว ออกมาแล้วอ้าเป็นเอียงมานี่จุ่มลุ่มๆเล็กน้อย สงสัยรถตำกันอยู่พี่น้องคะแนวนี้ พากันเลิกโรงเรียนแล้วขี่รถไว อุบัติเหตุเกิดได้ตลอด พากันเป็นหยังหาม แยกย้าย
นะบอกอันแม่มึงให้พาไปซักยามึงนะ
ยังมาต่ำกับผู้ใหญ่นี่บ่
ไปมึงว่ามึงบ่เจ็บ
บ่
ขามึงนุ
มาต่ำกับผู้ใหญ่นี่ป้าจะมาโปแท้
คนแรกข่อยปวดยังวะ
โอ
เขารถเด้ใส่ข่อย
มันเจ็บ้หัวเลย
ข่อยลงในนี่คันโมเมนต์ข่อยเอาทั้งนี้ลงได้ข่อยลงในนี่
จนโป อ้าวมันคือโปทางนี้
ทั้งนี้ข่อยบ่ได้คุ้งดินหัก
เออ
เขาเขารถต่ำข่อยว่ากัน
เขารถมันกระเด็นใส่
เออไปซักยาค่ะแนวนี้นะ
รถใหญ่กลับมาเพราะรถใหญ่
เออ
เอาภาษาขึ้น
เออพาไปซักยา
เออข้ามไปส่งเพื่อนผู้ใดนี่นะ
เอาซักยาซะก่อน
อืม เจ้าน่ะมาแต่ไสสาวแพง
ข่อยมาจากหม่องปะน้ำเสียนี่
เออเจ้าสิออกมา
ของข่อยของเจ้า
น้ำมันบ่อยากลงบ่จัก
ของข่อย ของข่อย
เราไปซักยาแล้วพี่น้อง ออกมาพามาเกาะกันกับเด็กน้อยขับรถบ่แข็งแน่ผู้เฒ่าก็ได้ มาเกาะกันหัวโนหัวไข้แล้วก็ไปซักยามาห่ม ปวดหัวเพิ่นว่า มันก็มันไข้ส่ำหน่อยไข้นี่เนาะ ลิงก็ออกมาพ้อพอดี แม่ลิงว่าสิไปขายน้ำก็ได้ยินเสียงประกาศว่ามีเฮือนดีแม่ลิงก็เลยมาจอดขายอยู่นี่พี่น้องมาเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นเลยขัวก็ขัวมักพริก พอดีรถศพเพิ่นกำลังลงกำลังมา รถศพกำลังมาพี่น้องคนน่ะหลายๆในในนะ ลิงก็บ่กล้าเข้าไปถ่ายเด้
เพราะว่าแล้ว
เขาเจ้ากางมุ้งไว้ เขาเจ้าก็เฮ็ดเวียกอยู่ทางในพู้นพี่น้องคั่วหมากพริกคั่วข้าวคั่วเฮ็ดเวียกเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพราะว่า เพิ่นเสียประมาณสิบโมงปลายก็ตอนเที่ยงนี่ก็สู่พี่สู่น้องกิน รถศพมาก็แล้วแม่ลิงก็ขายน้ำอยู่นี่แหละพี่น้องบ่ได้ไปเลาะเพราะว่าไปเลาะกับจึ้งขายอยู่นี่นะพอปานกัน พอส่ำกัน ก็เลยว่ามาจึ้งขายอยู่นี่ มื้ออื่นเพิ่นก็ปลงแล้วพี่น้อง มื้ออื่นเพิ่นก็ปลง แม่ลิงก็มาขายอยู่นี่แต่เช้าจนฮอดบ่ายพู้นแหละ บ่ายก็ไปตลาดพังเบิ่ง อืม เฮ็ดกิน ขออภัยเด้อพี่น้องถ่ายตัดไปตัดมาแม่ลิงกำลังถ่ายไปว่าผู้ที่ลูกค้ามาเอิ้นนำหลัง ก็เลยได้กลับมาอีก เพิ่นก็เอาเข้า อัน เอาเข้าเมรุ เอาเข้าอัน อันนั้นแล้วแหล้วเนาะ เอาเข้าศพ เอาศพเข้าแล้วล่ะ ลิงก็จะถ่ายบรรยากาศรอบนอกให้เบิ่งเนาะพี่น้อง แดดอ้าวพี่น้อง อ้าวสองมื้อแล้วแดดร้อนสองมื้อแล้วเมื่อวานกับมื้อนี้ ลิงเราก็เริ่มเลาะขายน้ำเมื่อวานนี้กับมื้อนี้ พอมันเริ่มร้อนแล้ว จักหน่อยก็ฮอดหน้าฝนอีกแล้วนี่ <laughs> หน่อยก็ฮอดหน้าฝนลงนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้แม่ลิงก็ขอลาเด้อทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ไปแล้วสำบายดี สำบายดี